สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้เป็นความรู้สึกหลังดู Fantastic Four นะครับผมสำหรับภาคปี 2025 นะฮะ ในส่วนนี้เนี่ย เราจะมีตอนพูดตอนต้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นการพูดเรื่องความรู้สึกคร่าวๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงครึ่งหลังเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวหนังสือขึ้นไว้นะครับ เตือนไว้ เราจะพูดถึงเนื้อหาในเรื่องแหละ แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงจุดที่มันพีคหรือว่าจุดที่สำคัญจนอาจจะแบบพอคุณรู้ไปดูหนังไม่สนุกอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นการพูดถึงเนื้อหาในเรื่องไงเผื่อบางคนอาจจะซีเรียสในส่วนตรงนั้นเราก็จะขึ้นเตือนไว้ก่อนนะฮะมาที่ตอนต้นก่อนจะเห็นว่าผม รีวิว <laughs> ผมต้องเคลียร์ตรงที่หน้าเพจตัวเองก่อน บางคนเดี๋ยวนี้คนเขาชอบแบบเชื่อกลายเป็นเขาไม่เชื่อเราทั้งที่เราก็พูดตรงตลอด มันอาจจะดูแบบสวยหรูไปหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเพราะว่าอันนี้มันจะมีคนที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างหรือไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้ขอบคุณคุณบาโทโลเมโอชาร์กหนึ่งในเสาหลักเรา54เดือนนะคุณครับ ในนี้ผมบอกว่า Fantastic Four 2025 สุดยอดมากๆครับบอกเลยว่าก็ดีนะ คือสนุกน่ารักสดใสอบอุ่นครอบครัวรักเด็กสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ภูมิใจรักสมัครสมานมากๆครับตัวเอกว่าดีขนาดนี้แล้วตัวร้ายอย่างกาแล็กติสนี่ทั้งยิ่งใหญ่อลังการน่ากลัวโหดแต่แอบเผยความซื่อบื้อเงอะงะงั่งนิดๆจะใช้คำว่าโง่ก็ดูแรงไปหน่อยแต่ ให้ยังคงมีความน่ารักสดใสและไม่น่ากลัวเกินไปสำหรับคุณหนูๆถ้าโรงหนังมีขายนมกับซีเรียลแล้วเปิดรอบเช้าให้ดูด้วยจะยิ่ง perfect มากกว่านี้สนุกดูได้ทั้งครอบครัวสนุกสุดนะฮะก็เลยย่อเป็นสนุก ดูแล้วผมชอบมากไปซ้ำอีกแน่นอนครับอันนี้ผมก็ ประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมก็เลยพยายามจะบอกอ้อมๆไม่เป็นการ spoil ไปเฮ้ยอารมณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงว่ะมันอยากได้นมกับซีเรียลมานั่งฉกกินตอนเช้าแล้วต้องเป็นรอบเช้าๆมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นมากเป็นความรู้สึกว่ามันดูแล้ว นึกถึงวัยประมาณนั้นเพราะว่าตรงนี้ผมว่าดีตรงที่ว่า MCU เขาทำตัดเลี่ยนได้อยู่เพราะว่าคุณต้องเห็นเรื่องก่อนหน้านี้มันเป็นแนว Dark and Dink นะฮะอย่าง Thunderbolt นี่จะเป็นแบบคนพังๆคน อะไรคนดังๆคนพังๆมาปังๆมาดิ่งๆมาดำๆมา dark ๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็มาแบบสดใสอบอุ่นบ้างไงไม่งั้นมันจะมาดิ่งๆ dark ๆอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อันนี้มันทุกเพศทุกวัยฮะพาครอบครัวไปดูได้ฉากโหดร้ายฉากอะไรแบบที่มันแบบว่าต้องมานั่งบอกเด็กบอกลูกบอกหลานนี่ไม่มี แต่จะเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่าที่บางทีมันอาจจะหนักอึ้งในส่วนของครอบครัว ในส่วนตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยดันไปเห็นในตัวอย่างมาก่อน ถ้าผมเห็นในหนังน่าจะรู้สึกยิ่งหนักอึ้งไปกว่านั้นหน่อยนะฮะแต่ว่านี่เราถ้าเราดูตัวอย่างเราจะพูดเนื้อหาเท่าที่ในตัวอย่างนะก็คือ พอยต์หลักของในภาคนี้เนาะ เราก็จะได้เห็น Fantastic Four กลุ่มนี้โดยที่ในตอนต้นเรื่องเนี่ยเขามีการปูพื้นฐานตัวละครมาให้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จัก Fantastic Four ไงเขาจะเล่าคร่าวๆแบบรวดเร็วมากแบบกระชับมากๆฮะว่า4คนนี้เขาไปทำอะไรยังไงที่ไหนมาแล้วได้พลังมายังไงอย่างนี้แล้วก็เขาเป็นที่รักของผู้คนใน จักรวาลย่านนี้มามากมายขนาดไหนออกมาจากโรงตอนต้นก็จำได้ตอนนี้ลืมเฉยเลย838หรืออะไรนะ <laughs> ผมจำไม่ได้ เฮ้ยผมจำสายรถไม่ได้แล้วเฉยเลยพอออกมาจากโรงแล้วปุ๊บ <laughs> ไอ้นี่แหละคือ828ใช่ไหมแม่ผิด ไปตัวเดียวว่าไอ้ทิศถ้าเกิดปากลับเลขนะลูกเอ้ยก็ผิดอยู่ดีแม่งผิดเลขกลาง นั่นแหละ828นะ138ไปพระประแดงนั่นแหละก็ ในส่วนตรงนี้จะเห็นว่าเขาเป็นที่รักของผู้คนในโลกนั้นมากๆเลยนะครับเรียกว่าผูกพันกันมาเป็นหนึ่งเดียวมีปัญหาอะไรนี่ในนี้เขาก็เคลียร์ให้แก้ให้ตลอดจนกระทั่งมันเจอปัญหาที่ใหญ่มากๆใหญ่มากๆในส่วนของที่เราเห็นในตัวอย่างก็คือมีเจ้าตัวกินดาวตัวนั้นชื่อว่ากาแล็กติสเนี่ยฮะ เขาอยากจะกิน <laughs> แบบ ดาวนี้น่ากินจังเลยอ่ะอยากกินดาวดวงนี้ส่งลูกน้องไป ก็คือ Silver Surfer นะก็คือตามนั่นแหละตาม Fantastic Four ที่รู้จักกันเลยอะครับแต่อันนี้ก็จะเป็น Silver Surfer หญิงเนี่ยเขาก็จะมา Silver Surfer หญิงคนนี้ผมดูในเวอร์ชั่นภาคไทยเดี๋ยวก็จะพูดแบบ อะไรบัดนี้ท่านกาแล็กติสอยากจะเสวย ของอร่อย สำนวนการพูดมันจะแปลกๆมันจะโบราณไหม เข้าใจว่าเป็นธีมยุค 60 แต่มันก็จะมาแบบแนวนั้นผมก็จะแบบตายน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ อยากกินมากในส่วนตรงนี้มาเตือนไว้ก่อนโดนกินแน่อย่างนี้นะฮะซึ่ง ในตอนแรกมันจะรู้สึกว่าโห มันเป็นศัตรูที่ร้ายกาจยากที่จะต่อกรมากเราต้องทำยังไงดีเราไปเจรจาดีกว่าอะไรมันก็จะเลยเกิด ขึ้นในส่วนของเนื้อหาของภาคนี้แหละ World Setting ของในโลกอันนี้ผมชอบความไฮเทค 60 ของมันฮะมันไฮเทคแบบมีเครื่องวาร์ปเครื่องอะไรแบบนี้ที่สามารถประดิษฐ์ขึ้นมาได้ด้วยลีริชาร์ดนี่เป็นคนที่สมกับเป็นคนที่ฉลาดมากๆจริงในเรื่องนี้ฉลาดมากๆโดยที่ไม่ต้องมีตัวละครมายืนเลียหลังอยู่ฉลาดฉลาดจังเลยเนี่ยฉลาดจังเลยตัวที่นี้ เหมือนแบบต้องเดินมาเอามือมาตีไหล่ฉลาดจังเลยเนี่ยโอ้บ้าไม่มีในนี้โชว์ความฉลาดให้เห็นแบบที่ฉลาดเองอะเรารู้ได้ว่าเขาฉลาดเหนื่อยด้วยฮะผมเหนื่อยแทนลีริชาร์ด ในเวอร์ชั่นนี้มากเลยคือเขาเป็นคนที่แบบ มันมีความกังวลมีอะไรในหัวที่เขาต้องคิดแล้วเขาก็จะเดินไปเขียนกระดานน่ะแล้วก็ต้องเขียนแบบเต็มกระดานไปหมดโอ้ยกังวลตรงส่วนนี้เขียนกระดานเขียนกระดานนี่บอกโอ้ยวางแผนตรงส่วนนี้เขียนกระดานเขียนกระดานคำนวณส่วนนั้นเขียนกระดานเขียนกระดาน แล้วมันจะมีเรื่องน่าปวดหัวแล้วให้ลีดเข้ามาคิดมากในส่วนในขณะที่ตัวซูเนี่ย ก็ เป็นห่วงสามีตัวเองในเรื่องคิดมากเลยแหละแต่เวลาที่แก้ปัญหาเลยเนี่ยซูมันจะมาแบบโชะเดียวแล้วมันรู้สึกว่า วิธีเนี้ย work ที่รักอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็สมกับเป็นช้างเท้าหน้าจริงๆในส่วนตรงนี้นะฮะ ลีดก็คือพยายามคิดไงพยายามคิดนู่นคิดนี่คิดมากอะไรหลายๆแบบแต่ซูมาชั่วเดียวเลยในขณะที่อีก2ตัวละครเนี่ยก็เด่นไม่แพ้กันเพราะว่าในส่วนของ The Thing ผมน่าจะชอบเวอร์ชันนี้มากที่สุดเท่าที่เคยดู Fantastic Four มาแล้วเวอร์ชันนี้เขาเป็นเวอร์ชันที่เขาแข็งแกร่งแล้วครับเขาแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ รู้สึกว่าปมเปิมอะไรนู่นนี่จะให้กูมาเดินงอนแล้วกูไปยืนอยู่ริมสะพานอยู่3ชั่วโมงกูก็ไม่เอานี่ฉันเป็นคนแข็งแกร่งฉันฝ่าฟันเรื่องอะไรได้อะไรได้ทุกอย่างมีวุฒิภาวะมากๆนะครับมีวุฒิภาวะมากๆเลยใครจะแซวจะอะไรนี่เขาเป็นมิตรกับผู้คนในโลกใบนั้นมากๆรู้สึกผมชอบติงเวอร์ชันนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็มีประโยชน์กับทีมด้วยไม่มัวแบบขี้งอนอะไรนิดหน่อยก็ไปใจหน่อยเลยไม่มีเลยอันนี้คือคุณประโยชน์ทรงคุณประโยชน์มากๆแล้วก็ moment เฮฮากับเพื่อนๆอะไรก็ยังมีเสมอแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวแล้วก็สนิทกันมากจริงๆนะฮะเนี่ยผมชอบในส่วนตรงนี้มาก แล้วก็ส่วนจอห์นนี่สตอร์มนะฮะในเวอร์ชันนี้ผมว่า เป็นหนุ่มน้อยจอห์นนี่ที่มีประโยชน์มากๆแล้วกันฮะในส่วนของความที่สร้างปัญหาหรืออะไรหรือตัวแสบอะไรเนี่ยอันนี้จะไม่มีตรงส่วนนั้นละ มันก็ต้องแบบช่วยเหลือกันหรืออะไรก็ด้วยความที่โอ้มึงผ่านมาขนาดนี้แล้วอ่ะทำหน้าที่เป็น ฮีโร่มาประมาณนึงแล้วนะมันก็คงจะต้องเติบโตด้วยทั้งวุฒิภาวะทั้ง อุปนิสัยหลายๆส่วน ในส่วนนี้ก็เลยจะทำให้ความเพย์บอยเอ้ยเขาบอกว่าอะไรนะความหนุ่มฮอตอาจจะลดลงนิดนึงแต่เขาก็บอกแล้วนะเขาเป็นหนุ่มฮอต เพราะมันมีคนบอกว่าพี่ไม่หนุ่มฮอตได้ไงมันไปจีบคนนั้นเลยนะผมบอกเดี๋ยวหนุ่มฮอตไม่จำเป็นต้องไปจีบสิหนุ่มฮอตให้ดูไอ้จิมมี่ในซูเปอร์แมนน่ะนั่นน่ะหนุ่มฮอต <laughs> ยังเราจะสงสัยมันฮอตยังไงแต่เรารู้ได้เลยว่ามันเป็นหนุ่มฮอตเห็นไหมฮอตจัดอันนั้นน่ะส่วนอันนี้มันฮอตตรงไฟมันน่ะส่วนความหนุ่มฮอตยังไม่ได้เห็นเยอะอะไรเท่าไหร่แต่ก็ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นกับการเล่าเรื่องขนาดนั้นก็ให้รู้ว่ามันประมาณหนุ่มฮอตก็พอแค่ว่าลุคของ ตัวละครน่ะมันดูแค่เราไม่ได้รู้สึกว่าเขามีความเป็นหนุ่มฮอตหรือมีความแบบมีเสน่ห์อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นของเวอร์ชั่นแรกสุดเนี่ยพี่หนุ่มน้อยจอนนี่ในวัย50แล้วตอนนั้น <laughs> อันนั้นก็ฮอตจริงว่ะอันนั้นผมว่าแกก็หนุ่มฮอตจริงๆบางคนก็อาจจะสลัดภาพอันนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ เข้าใจอยู่แต่ว่าบทของตัวละคร Human Torch เนี่ยใน Fantastic Four เวอร์ชันใหม่ มันทำได้ทรงพลังและมีประโยชน์กว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่อันนี้ก็คือมีประโยชน์ทั้งหมด4คนเลยนะฮะ ในกลุ่มตัวหลักเนี่ยมันเด่นซะขนาดนี้และการแชร์บทเนี่ยเขาโดดเด่นซะขนาดนั้นเนี่ยเราก็ไปที่กลุ่มตัวร้ายบ้างนะครับองค์กรตัวร้ายเนี่ยผมให้ความยิ่งใหญ่สุดยอดของมันนี่พอๆกับเอซิเคียวในมาดามเว็บเลยนะ ลูกน้องมีตัวหนึ่งพอดีเลยอ่ะแถมมึงก็ดูแลลูกน้องมึงไม่ดีด้วย ก็ดีถือว่าอันนี้ผมถือว่าใช้ได้แล้วก็ผมเหมือนเห็นภาพสะท้อนของอีซิเคียว ในตัวกาแล็กตัสเลยนะครับในส่วนตรงนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะชอบนะเรามักจะเห็นตัวร้ายประมาณนี้ในหนังฮีโร่ในยุคหลังๆมันต้องประมาณนี้มันเป็นการสะท้อนให้เห็นได้ว่าถ้ามึงปกครองลูกน้อง ใน control มึงไม่ดีเนี่ยมึงก็จะเดียวดายแบบนี้ดังนั้นลูกน้องมึงก็น้อยอยู่แล้วเนี่ยมึงดูแลเขาดีๆหน่อยไหมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผม ค่อนข้างจะโอเคในส่วนนี้ อ่ะทีนี้มันจะเริ่มมีการ spoil เนื้อหาหน่อยหนึ่งในเรื่องของความรู้สึกที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นิดหน่อยเพราะส่วนเรื่อง CG เรื่องอะไรผมไม่ได้เป็นคนซีเรียสกับเรื่อง CG อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วหนังสนุกก็คือสนุกอะ CG มันจะลอยอะไรก็ไม่มีปัญหาถ้าหนังมันสนุกอันนี้ก็ไม่ได้ลอยอะไรขนาดนั้นด้วยแต่ตอนท้ายๆอาจจะแปลกๆหน่อยใช่ปะล่ะ ก็เข้าใจได้ครับเพราะมันยกสเกลไประดับหนังไคจูด้วยนะครับมันก็จะต้อง เพิ่มรายละเอียดเพิ่มอะไรมา มากมากหน่อยแต่ถือว่าดีกว่าเรื่องก่อนๆเยอะอยู่ในส่วนตรงนี้นะฮะแต่สิ่งที่ดีน่าชื่นชมที่สุดในเรื่องน่าจะชมเรื่องเสียงประกอบฮะ ทั้ง sound ประกอบแล้วก็ดนตรีประกอบพวกเพลงประกอบอะครับเพลงประกอบเขาขยันใส่เข้าไปมากเลยใส่โคตรเยอะเลยแล้วมันเข้ากับบรรยากาศนะตอนนั้นแล้วมันส่งให้บรรยากาศในหนังมัน เจ๋งยิ่งขึ้นไปอีกนี่ผมชอบมากมันเลยกลายเป็นว่าในหนังเรื่องนี้มันจะมีซีนแอคชั่นน้อยแบบน้อยถ้าสำหรับผมคือน้อยสุดๆไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้เน้นแอคชั่นไม่ได้เน้นบู๊อะไรขนาดนั้นถ้าเวลาจะสู้กันก็จะเป็นปล่อยพลังยืดยะยืดยะยืดยะอะไรเงี้ยแต่มันจะมีซีนไล่ล่าระหว่าง Silver Surfer กับพวกกลุ่ม Fantastic Four ที่ผมว่ามันดีงามมากๆนะครับมันทำได้เท่มากๆผมว่านะ เท่ใช้ได้แต่อย่าเอาไปเทียบ <laughs> อย่าเอาไปเทียบกับไอ้ของอัน อีกค่ายหนึ่งฝั่งหนึ่งเพราะอันนั้นมันมีซีนแอคชั่นหลายฉากและไอ้ซีนเท่ก็เท่ชิบหายเลยอันนี้เนี่ยมันมีซีนเท่ใหญ่ๆหนึ่งซีนเนี่ยผมก็ปลื้มใจแล้วเพราะซีนนั้นเท่มากในส่วนของ Silver Surfer นะ แต่จะเรียกว่าซีนนั้นเป็นซีนสู้ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเป็นซีนไล่ล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นข้อความเตือนนิดนึงแล้วกันในส่วนตรงนี้อ่ะอันนี้คนที่ฟังน่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าจะไปดูไหมนะเนี่ยอ่ะ มี spoil นิดนึง ในส่วนนี้มันจะมีอยู่ในตัวอย่างไงที่คุณจะต้องเลือกฮะว่าคุณจะส่งลูกของคุณไป ให้กาแล็กตัสหรือว่าคุณจะปล่อยให้กาแล็กตัสมันกินดาวของคุณอันนี้เป็นอะไรที่หนักหน่วงในความรู้สึกมากๆเพราะว่ากาแล็กตัสมันแบบว่าพอไปเจรจากันในส่วนตรงนั้นแล้วเราจะเห็นว่าจุดประสงค์กาแล็กตัสรู้สึกว่า อุ๊ย ไม่อยากให้กินดาวหรอไม่เอาก็ได้แต่อยากได้ลูกอ่ะ อยากได้ลูกมา ลูกของซูกับลีดอ่ะที่กำลังตั้งท้องอยู่แล้วกำลังจะคลอดด้วยครับเพราะว่านางบอกเอ้ยกาแล็กตัสนางบอกว่าคือลูกเธออ่ะคือแบบมันจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่แทบจะที่สุดในจักรยานเลยดีกว่าคือมาแทนที่นี่ได้เลยอ่ะนี่อยากได้มากเอามาให้นี่ได้ปะถ้าให้นี่ปุ๊บเนี่ยนี่จะไม่กินดาวเธอเลยประมาณนี้แล้วใครมันจะไปยอมอ่ะถูกไหมซึ่ง ในจุดเนี้ย อาจจะมีส่วน spoil ผม อันเนี้ยเตือนหน่อยตรงจุดเนี้ยเผื่อใครคิดว่านั่นเป็นจุด peak ผมคิดว่าอาจจะพอเท่านี้ก่อนแต่ถ้าใครฟังต่อได้ผมอยากให้คุณเตรียมใจไว้ ผมว่าเนื้อเรื่องมันเล่ามาดีแล้วฮะ ในส่วนตรงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอาอีกแล้วเหรอมาเวลทำหนังที่ตัวร้ายในแนวนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยผมว่าไม่เพราะว่าเขาบอกใบ้มาแล้วเพราะในตอนที่ไปเจรจากาแล็กตัสอ่ะ ไอ้พวกสี่คนนี้มันหนีออกมาได้ง่ายๆเลยดังนั้นคุณต้องเห็นแล้วว่ากาแล็กตัสแม่งโง่มาก ตัวมึงก็ขนาดนั้นพลังมึงก็ขนาดนั้นมึงปล่อยแม่งหนีออกมาสบายใจเชิบ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเอะใจได้แล้วว่าในตอนท้ายเรื่องมันจะต้องโง่ชิบหายผมก็เลยไม่แปลกใจแล้วมีคนมาเสริมข้อมูลให้ด้วยว่ากาแล็กตัสใน comic มันก็จะโง่ๆแบบเนี้ยครับผมก็เลยอ๋อ งั้นโอเคโอเคเลยเพราะว่า ทีเนี้ยมันจะมีจุดที่มัน บีบคั้นจิตใจของตัวละครเอกต้องเลือกนะว่าจะเลือกลูกหรือจะเลือกโลกแต่ซูมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่มัน work กว่านั้นมัน work กว่านั้นก็คือมันไม่จำเป็นต้องเสียสละอันใดอันหนึ่งฮะในส่วนตรงนี้เนี่ย ในส่วนตรงนี้คุณต้องไปดูเองแล้วกันว่าเขาแก้ปัญหานี้ได้ยังไงแต่ผมจะอธิบายเสริมตรงนี้นะเผื่อใครดูแล้วรู้สึกว่าติดว่าโหมันง่ายจังวะอะไรเงี้ย คนทั่วโลกกำลังประณามเลยทำไมคุณเห็นแก่ตัวคุณจะยอมให้โลกมันโดนอย่างนี้อย่างนั้นแล้วคุณจะไม่ยอมส่งลูกไปเหรอแล้วทำไมซูตัดสินใจแบบนั้นปุ๊บแล้วคนทั่วโลกแม่งเย้เราคือ family เพราะนั่นคือจักรวาล828ยังไงล่ะ คุณอย่าเอาบรรทัดฐานของมนุษย์ในจักรวาล616ไปเทียบดิเอ้ยหรือของไอ MCU มันจักรวาลอะไรวะนั่นแหละ ผมจำได้ว่าเหมือนเขาเรียก616แต่คนบอกไม่ใช่ครับบอก MCU จะเป็น6999999อะไรสักอย่างอ่ะนั่นแหละเอาเป็นว่าเลขอะไรก็สร้างมันเถอะแต่หมายถึงว่า mindset มันจะต่างกันฮะผู้คนในจักรวาลของแต่ละจักรวาลมันไม่เหมือนกันไงจักรวาลนี่อาจจะเป็นคนที่เขามองโลกในแง่บวกเขาแบบอุ๊ยจริงด้วยอ่ะพวกเราคือ family กันสู้เขานะ Fantastic Four เย้นี่ไงก็ได้นะผมว่ามันคนละจักรวาลเราจะเอา mindset เราไปมันไม่ได้อันเนี้ยคนในจักรวาลนั้นเขาก็ เป็นแบบ คือมันผูกพันกับพวกนี้มาแล้วด้วยไงผมว่าก็ดีแล้วนะครับในส่วนตรงนี้แต่ตรงส่วนที่ผมจะเตือนนิดนึงว่าไอ้ตอนท้ายคุณจะรู้สึกว่ากาแล็กตัสมันโง่มากเดี๋ยวเพราะว่า <laughs> มันโง่จริงๆ <laughs> มันจะมีซีน ไอ้ตรงเนี้ยขอพูดหน่อยเถอะวะ คือ ตอนย้อนอดีต Silver Surfer มึงมีให้เห็นด้วยว่ายานมึงใหญ่มากมึงดูดหาอะไรขึ้นไปก็ได้มึงอยากได้ลูกมันใช่ปะล่ะ แผนการของไอ้พวกนี้เขาบอกก็ง่ายๆก็เอาลูกไปวางล่อแล้วกาแล็กตัสก็เดินจิล่อให้กาแล็กตัสเดินมาหยิบสิแล้วเราก็ปล่อยเสาวาร์ปแล้วส่งกาแล็กตัสตุ้มหายไปเลยผมก็แบบใครแม่งจะปัญญาอ่อนเดินมาให้อย่างนั้นวะแม่งทำอย่างนั้นจริงๆ <laughs> ผมแบบครับผมครับก็โอเค มันก็ดีนะ <laughs> มันก็ดีนะยานไปไหนยานจอดอยู่ข้างนอกโดดลงน้ำมาตุ้มเดินมาหยิบนะแล้วเขาก็เอาเด็กวางหลอกไว้อะแล้วมันก็แบบตอนแรกมันเกือบจะโดนหลอกนะแล้วก็แบบเฮ้ยแก คิดว่าฉันจะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้เหรอฉันสแกนเจอเด็กอยู่ที่ตึกนู่นใช่มึงไม่มองข้ามสิ่งที่เล็กน้อยจริงๆแต่เสาวาร์ปเนี่ยเบลอเลยข้างๆมึงทำไมมึงนึกว่าถาดนมครกเหรอโอ้โห และสุดท้ายเขาก็โดนแบบ กูแบบ6 โมงเช้ายังเนี่ยเดี๋ยวกูได้แต่งตัวไปโรงเรียน <laughs> ผมไปดูตัวร้ายแม่ง โอ้ยตัวร้ายแม่งซื่อบื้อชิบหายเลย ในนี้ใครจะให้ข้อมูลใครจะให้เหตุผลเสริมอะไรผมยินดีรับเลยผมแค่รู้สึกแบบก็เหมือนดูการ์ตูนตอนเช้าจริงๆไอตัวร้ายแม่งบิ้วมาตั้งนานถ้ามันจะโง่ขนาดนี้ไม่ต้องส่งลูกไม่ต้องส่งดาวให้แม่งหรอกว่ะแต่ก็จริงในส่วนนี้ แต่ในส่วนของการคลี่คลายปัญหา Silver Surfer นี่แม่งก็ ผมต้องบอกว่ามันใช้วิธีการเล่าแบบกระชับฮะในส่วนตรงนี้ ไอ บางคนอาจจะรู้สึกติดตรงนี้ด้วยแต่ผมแค่ว่านี่มันเขาทำให้กระชับไงฮะจอห์นนี่สตอร์มเป็นคนฉลาดไงมันก็ไปเรียนรู้ภาษาอุกุอากาไอกิกุกุแล้วก็ไปตามสืบมาไง search เว็บอาจจะเจอก็ได้ประวัติโดยละเอียดเนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีการไปยืนเล่าประวัติแล้วก็ซื้อใจฉันมันก็พอมีจุดให้ทำให้สะเทือนใจปุ๊บเนี่ยมันก็เคลียร์ปัญหาได้ด้วยสันติวิธีไอ้ทอล์กโนจุดซึเนี่ยมันผ่านในหนัง MCU มาไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็เลยไม่มีปัญหาอะไร นะฮะมันก็เลยกลายเป็นแบบความอบอุ่น นะคนบอกฉลาดกว่าลีลีเฮ้ยอะไรวะทำไมกลายเป็นอย่างนั้นได้ไง <laughs> ในส่วนของซู ไอ้ตรงเนี้ย คุณต้องไปดูเองแล้วกันคุณจะมีความรู้สึกว่าถ้าเมียมึงเก่งขนาด <laughs> ไม่ โอ้ย แล้วมันก็จะมีซีนที่แบบเป็นซีนซึ้ง หรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่เนี้ยตรงเนี้ยแหละผมแค่ข้องใจนิดนึงแล้วผมยกมือไว้นะมันจะเป็นซีนหนึ่งที่คุณอาจจะต้องลุ้น ว่าตัวละครตัวนั้นน่ะ มันจะรอดไหม มันจะนอนอยู่พักใหญ่ๆเลย แต่ผมเชื่อว่าประชากรบนโลกอ่ะ 8,000 ล้านคนเนี่ยผมเชื่อว่ามีกว่า 9,000 ล้านคนที่รู้อยู่แล้วมันไม่เป็นอะไรหรอกแต่มันนานซีนเนี้ย มันเป็นแบบซูนอนแล้วลีดก็แบบไม่นะซูแล้วก็จับนมปั๊มหัวใจ แล้วก็ดูดปากว้าเป่าไอ้นั่นน่ะผายปอดผายปอด ซูไม่นะปั๊มหัวใจตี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 ผายปอดผายปอด ซูไม่ ปั๊มหัวใจตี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 ผายปอด ไอเดอะติงก็ไม่นะซูไอลีดก็ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ ผายปอดผายปอด เฮ้ยนานไปแล้วฝืนเหอะกูว่ามันนานไปว่ะกูว่ามันเยอะไปว่ะผมแค่รู้สึกมันนานมากซีนนี้โคตรนานเลย มันไม่มีใครคิดว่ามันจะตายหรอกซีนนี้มึงเชื่อกูเหอะโอ้ย คนบอกว่าคือตายแล้วแต่ได้พลัง มันคือแบบมันไม่ตัวละครตัวนี้ตายไปแล้วเราจะไม่ได้เห็นเขาแล้วในหนังเรื่องต่อไปมันไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอกเชื่อเหอะมันแค่แบบเมื่อไหร่ จะนั่นแหละเพราะว่ามันบิ้วเรื่องพลังอะไรแบบนี้มาซะแบบโหสุดขีดระดับจักรวาลนะผมว่าซีนนี้มันก็อาจจะนานไปหน่อยแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นเพราะว่าเราอ่ะดันไม่อินไงเราก็รู้สึกมันนานจริงๆถ้าเราอินเนี่ยป่านนี้น้ำตาไหล น้ำ <laughs> คนแบบพูดกับสั่งคัดนาน <laughs> ไม่ใช่ไอ้ตรงซีนเนี่ยถ้าจริงๆถ้าเราอินเราอาจจะน้ำตาไหลก็ได้นะเราอาจจะซึ้งก็ได้ นะครับผม เดี๋ยวภาคหน้าชื่อ Fantastic 3 <laughs> ไม่ได้ มันก็เลยแค่แบบนะอ๋อแต่ว่ะพอคุณบอกว่าอะไรนะฮักตะโกนใส่หน้าฟื้นเลยอ๋อในอเวนเจอร์อ่ะโอ้อันนั้นก็แม่โอเคงั้นอันนี้ซึ้งเลยงั้นอันนี้ซึ้งเลยฮะ จริงๆหนังเขาเล่าแบบกระชับมากเลยนะหลายๆส่วนคือเขาไม่ดึงเวลาเลย วางแผนวางอะไรแม่งแบบไปไวมากเหมือนหนังแบบยุคใหม่เลยอ่ะเขากลัวคนดูจะ เซ็งหรืออะไรอย่างงี้เหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีฉากน่าเบื่ออะไรเท่าไหร่แต่ถ้าคนไม่อินกับเรื่องความสัมพันธ์พวกครอบครัวพวกนี้ผมคิดว่าไอ้ตรงซีนที่มันก็ต้องมีการผิดใจกันบ้างแต่มันก็จะปรับความเข้าใจกันได้ง่ายหน่อย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ เบื่อหรือเปล่าไงเพราะขนาดซูเปอร์แมนยังมีคนเบื่อตอนซีน โลอิสเลนกับคลาร์กเคนทะเลาะกันตอนบทสัมภาษณ์จริงๆซีนนั้นมันก็ไม่นานนะแต่คุณเบื่อกันเฉยเลยผมก็เบื่อนิดๆ <laughs> คนบอกไวไปหน่อยนะผมว่าจริงเหรอมันไวไปใช่ไหม แต่มันเป็น moment แบบนั้นแหละฮะความน่ารักอบอุ่นตัวร้ายก็แบบพอจุดประสงค์เนี่ยมันเป็นแบบเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กๆที่มีพลังระดับจักรวาลก็จริงอะแต่ว่ามันจะต้องถนอมมือหน่อยกาแล็กตัสก็จะบอกอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวน้องขยโยกเดี๋ยวน้องขโยกขยเยกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนจะถนอมน้องหมดผมก็เลยชอบตรงส่วนนี้ด้วยฮะตัวละครมีหัวจิตหัวใจกันหมดทุกคนนะแม้กระทั่งกาแล็กตัสเนี่ยเพราะว่ากาแล็กตัสมันไม่ได้จะแดกเด็กไงมันอยากได้เด็กคนนั้นมาขึ้นครองบัลลังก์แทนเขาเขาจะได้เลิกหิวสักทีเขาจะได้ไปทำอย่างอื่นแล้วก็ให้เด็กมานั่งหิวแทนอะไรประมาณนี้ใจมาทำหน้าที่กาแล็กตัสแทนอะไรแบบนี้ที่มันเล่าอะนะผมก็เลยว่านั่นคือสาเหตุที่เขาประคบประหงมเด็กขนาดนั้นนะฮะทุกคนเนี่ยเขาก็คือแบบ อ่อนโยนกับเด็กหมดเลยหนังเรื่องนี้มันรักใคร่กลมเกลียวกันหมดเลยนะฮะในส่วนตรงนี้ผมว่า ก็เลยแบบมันทำ moment มันดูน่ารักดี ส่วนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าอู้มันดู dark ดูโหดร้ายเลยไม่มีนะฮะฉากต่อสู้ที่โหดร้ายอะไรก็ไม่มีเลยในส่วนนี้ ใช้พลังได้แบบนี้อย่างไอ้ลีดแล้วก็พลังยางยืดกันแล้วแต่ก็แบบยืดจริงไหมขอดูหน่อยยืดอะไรเงี้ยก็ดูกัน อะไรก็พลังหินกลิ้งมาแล้วย่อหินกลิ้ง อะไรก็พลังไฟมาแล้วเย้แต่พลังของซูนี่สุดยอดจริงเนี่ยเห็นแบบ ไม่ค่อยได้เห็นในหนังเรื่องก่อนๆซูมันได้ใช้พลัง เยอะขนาดนี้หรือเปล่าว่าจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ส่วนมากจะเน้นพลังล่องหนแต่ในนี้ซูจะไม่ค่อยล่องหนเท่าไหร่เนี่ยจะได้เห็นพลัง ที่นางชอบใช้ไอ้ปล่อยเป็นโล่เป็นอะไรแบบนั้นผมว่าตัวนี้อยากให้โลกภายนอกใจดีกับเราเหมือนในหนังบ้างอันนี้เป็นมิติ828ฮะเป็นมิติที่ใจดีมากๆอยู่แล้ว เห็นในนี้ตอนท้ายเรื่องเขาก็มีการเขียนถึง นักเขียนใช่ไหมครับจำชื่อเขาไม่ได้อีกแล้วแม่งเอ้ย เมื่อกี้จำชื่อไม่ได้เฉย อุตส่าห์ซึ้งเลย ทีนี้ end credit แรกเนี่ยก็จะเป็นการปูทางไป Avenger Doomsday แต่อย่าคาดหวังมากครับแต่ก็คือเป็นการปูทางผมก็ใช้คำว่าปูทางแจ็คเคอร์บี้ใช่ขอบคุณมากครับนั่นแหละพูดถึงแจ็คเคอร์บี้นะครับ ส่วน end credit 2เนี่ยครับ end credit 2เนี่ยแต่ที่ต้องเตือนคุณผู้ชมนะคุณปวดห้องน้ำมากเนี่ยไม่ต้องนั่งดูก็ได้แต่ถ้าคุณแบบอยากดูความคลาสสิกเนี่ยผมแนะนำให้ดูเพราะว่า โหมันเป็นการ์ตูนอันนี้เผื่อใครไม่อยากรู้รายละเอียดและอยากไปลุ้นเองก็นั่นแหละพับไปได้เลยแต่ถ้าใครอยากจะฟังคำเตือนต่อมันจะเป็นฉากการ์ตูน60นะทุกคนเป็น Fantastic Four เวอร์ชันการ์ตูนแอนิเมชัน60ลายเส้นวิ่งคลาสสิกแล้วมันก็เป็นเพลงเวอร์ชันไทย Fantastic Four Fantastic Four อยู่ที่ไหนนะ Fantastic Four คนหนุ่มคนสาว ไม่ใช่มันเป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้อะนั่นแบบลีดริชาร์ดเขายืดล่างได้ แล้วสู้ล่องหน จอนนี่ปล่อยไฟ เดอะติงเป็นหินไงเย่ จบแล้วผมแบบหาคนในโรงกูหากันหมดอะว่าอ้าว <laughs> มันผมว่ามันน่าจะเป็นการนำเสนอแบบแอนิเมชัน Fantastic Four ในสมัย 60 แล้วก็มาในแบบลายเส้นของตัวละครใน หนังปี 2025 มั้งน่าจะเป็นความคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนี่น่าจะเป็นการ service แฟนๆ การ์ตูนในยุคก่อนเพราะว่า Fantastic Four เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ขายดีเป็นอันดับ 3 เลยไหมครับในตอนหรือว่าอันดับ 1 เลยเหรอ ในตอนยุคสมัยนู้นอ่ะผมก็ไม่ทันเนี่ย ผมก็ไม่ทันปี 60 เหมือนกันแต่ที่มีคนพูดถึงอ่ะว่าอะไรนะขายดีสุดนี่ X-Men เงี้ยเหรอ X-Men แล้ว Fantastic Four อะไรเงี้ยเหรอมันมีอะไรนะ top 3 เขาอะFantastic Four นี่คือขายดีมากๆนะฮะเนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็เป็นความคลาสสิกของวัยนั้นด้วยในส่วนตรงนี้ ก็ มันก็ต้องเป็น moment แบบน่ารักเขาบอกอันดับหนึ่งเลยโอ้โหทั้งนั้นไม่แปลกไม่แปลกอย่างเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นที่คนเขาพูดถึงในหนังสือ Star Pick เคย อ่านอยู่ในตอนในช่วงยุคนั้นก็พูดถึงเรื่องว่าเป็นการ์ตูนที่แบบขายดีมากๆนะครับ Fantastic Four X-Men อะไรเงี้ยฮะ Spider-Man อะไรเงี้ย ผมก็เลยว่าคนบอกจบด้วย bye bye ไม่มีไหมเอ๊ะมีอ่ะ bye bye เดี๋ยวมันมี bye bye เหรอจำไม่ได้ แต่นั่นแหละฮะการ์ตูนมัน หนังมันน่ารักนะครับผม ในส่วนตรงนี้ ก็เลยเผื่อใครไม่รู้ผมไม่รู้ไงเผื่อมีคนจะคาดหวังเป็นแบบแนวอื่นแต่นี่มันน่ารักแบบนี้ตัวนักแสดงเนี่ยเขา cast มาอย่างดีแล้ว MCU ไม่เคยผิดหวังเรื่องการ cast ของนักแสดง คนบอกหันไปดู Ironheart อันนั้นเป็นที่บทครับผม <laughs> นะ นี่แหละทีเนี้ยคุณก็เข้าใจหรือยังที่ผมบอกว่า มัน ก็ดีนะเนี่ย สนุกน่ารักสดใสอบอุ่นครอบครัวรักเด็กด้วยมีทั้งรักเด็กแล้วก็พยายามที่จะรักเด็กเลยแล้วก็สามัคคีกลมเกลียวกลมเกลียวกันทั้งโลกเลย นะครับกันเป็นใจเดียวเด้อเพราะมันแล้วมันก็ประเสริฐศรีจริงๆนะครับ ดังนั้นก็อย่างที่บอกเนี่ยตามนั้นพากย์ไทยเป็นไงบ้างครับพากย์ไทย MCU เขาไม่เอาดารามาพากย์อยู่แล้วครับผม เขาไม่เอาดารามาพากย์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า อันที่เป็น Silver Surfer เนี่ยจะเป็นครูสอนร้องเพลงของทางดิสนีย์เขามั้งฮะสำเนียงการ พูดของ Silver Surfer เลยจะออกเป็นแนวเจ้าหญิงดิสนีย์หน่อยบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้นี่มันช่างสดใสจริงๆหรือว่าทำไมมันดูรุกเครื่องไงมันเป็นเพราะว่ามันดิสนีย์ นะครับในส่วนของตัว Silver Surfer นะนอกนั้นนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจมากได้ยินเสียงพี่เบิร์ดภัคภูมินะครับ พากย์เสียงใน MCU เป็น Reed Richards นะฮะเป็นเสียงที่ ดูดีดูสุขุมดูเหมาะสมกับตัวละคร Reed Richards มากๆนะฮะในส่วนตรงนี้ ก็บอกคิดว่าจะได้เสียงประจำพี่เปโดรปาสคาลคนนั้นอ๋ออันนั้นจะเป็นพี่วิทย์พากย์ฟอลคอนไปแล้วนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อแซมมายืนคุยกับ Reed Richards นี่ก็จะยุ่งเลยเพราะเป็นเสียงโทนเดียวกันซะด้วยนะครับจะ ในนั้นต้องเป็นนี้เลย พี่เบิร์ดชินปาจินะฮะอันนี้ดีมากๆนะครับในส่วนตรงนี้ อึ๊บ เขาเคยพากย์ตัวไหนมาก่อนมาจะได้จินตนาการออกพี่เบิร์ดเหรอก็เสียงบลูคเรานี่ไงฮะเสียงชินปาจิในกินทามะไงส่วนมากเราจะได้ยินเสียงพี่เบิร์ดในการ์ตูนนะครับ เป็นเสียงที่เราชอบมากๆเลยไม่พอได้ยินเสียงพี่เขาในหนัง MCU นี่โหดีใจมากๆในส่วนนี้ ในส่วนนั้นเดี๋ยวเสียงชนกับพี่วิทย์เลยนะครับพี่วิทย์เขาพากย์ฟอนคอนไปก่อนตอนนั้นไอเซนโซสเกะในบลีดนี่คนบอกโอ้เห็นไหมคาเมนไรเดอร์ก็เยอะนะฮะ นั่นนะครับ นั่นแหละ เสียงของพี่เบิร์ดนะฮะ พากย์ไทยเนี่ยดีอยู่แล้วครับก็ มัน <laughs> คือแบบกลายเป็นคนดูหวาดระแวงไปจากการไปดูซูเปอร์แมนนะ MCU เขาไม่ทำแบบนั้นเขาไม่เอาดารามาพากย์เสียงอยู่แล้วนะครับ มนุษย์ไฟใครพากย์เสียงเหรอครับอันนั้นจะเป็นพี่ทอยนะครับผม เสียงพี่ทอยนี่ก็จะพากย์เป็นแบบการ์ตูนหลายๆเรื่องเราจะได้เห็นการ์ตูนเยอะเหมือนกันแล้วก็หนังก็มีเยอะเหมือนกัน ทีนี้ใน MCU ก็เป็นมนุษย์ไฟ เนี่ย โอเคดังนั้น ในส่วนของความรู้สึกหลังดู เมาส์มอยเกี่ยวกับ Fantastic Four ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะในเรื่องยังมีรายละเอียดอีกเยอะมากๆที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดพีคจุดลุ้นก็เลยละไว้ก่อนแล้วกันเผื่อคุณจะได้ไปลุ้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะลุ้นหรือคุณจะ โหง่ายจังวะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็อยากให้คุณไปลุ้นอยู่ดีไอ้พวกรายละเอียดอะไรพวกนั้นมีจุดหลักๆที่คิดว่า เมาให้ฟังก่อนเผื่อจะได้เตรียมใจเผื่อบางคนรู้สึกว่ากาแล็กตัสมันควรจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็ให้เตรียมใจไว้ประมาณหนึ่งว่า น้องทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะครับผม นะ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะว่า